สุดยื้อพบช้างป่านอนป่วยอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังที่อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดนั้นก็เสียชีวิตลงแล้วนะครับเตรียมผ่าพิสูจน์กันต่อไปครับ นายอมรวัฒน์โสบกระโทกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบลูกช้างป่านอนสมอยู่ภายในไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านอยู่ท้ายหมู่บ้านซับสะดาวหมู่ที่ 11 ห่างจากแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานประมาณ 3 กิโลเมตรจึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานที่ 12 และปศุสัตว์อำเภอเข้าทำการตรวจสอบโดยเบื้องต้นทางทีมสัตวแพทย์ก็ได้เข้าทำการให้ยาวิตามินต่างๆนะครับโดยเฉพาะวิตามิน B และน้ำเกลือเพื่อให้ช้างมีแรงมากขึ้นเพราะว่าสภาพของช้างนั้นค่อนข้างผอมแล้วก็อิดโรยอย่างมาก พร้อมกับเก็บตัวอย่างเลือดเพื่อนำส่งไปตรวจหาเชื้อโรคเพื่ออาจจะระบุที่มาของอาการป่วยในครั้งนี้ได้ครับแต่ว่าเบื้องต้นนั้นก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าการที่ช้างตัวนี้มาล้มนั้นเกิดจากสาเหตุหรือว่าโรคชนิดใดก่อนที่จะช่วยกันพยุงตัวช้างเพื่อเปลี่ยนท่าให้ลุกนั่งขึ้นเนื่องจากเกรงว่าหากปล่อยช้างนอนอยู่ในท่านี้ต่อไปก็อาจจะส่งผลให้เกิดแผลกดทับได้ อย่างไรก็ตามนะครับแม้ทุกหน่วยงานจะพยายามให้การช่วยเหลือลูกช้างป่าตัวนี้อย่างเต็มที่แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ครับโดยลูกช้างนะฮะก็ได้ล้มเมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของเมื่อวานที่ผ่านมา ซึ่งในวันนี้ทางทีมสัตวแพทย์จะทำการผ่าพิสูจน์เพื่อตรวจหาสาเหตุของการล้มของช้างนะครับแล้วก็จะทำการฝังกลบตามขั้นตอนต่อไปครับ